โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม PC Building Simulator นะครับผมก็เป็นเกมแบบว่า จำลองเป็นนักประกอบคอมนะครับผมไปลองเล่นกันดูนะครับผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยนะครับผมเพิ่งโหลดเสร็จนะครับ Workshop ที่ทำงานแล้วยังล็อกอยู่นะครับผมได้อันแรกแล้วกันไป เดี๋ยว มามันไม่มี quest ให้เราเลยเหรอวะ quest ของเราคืออะไรอ่ะ เช็คห้องทำงานก่อนนะครับผม นี่เป็นหน้าจอนะครับผมก็มืดสนิท นี่ก็สามารถขยายที่ทำงานได้3ที่นะครับ ห้องก็เล็กๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ คลังเก็บของเราหรือเปล่า ไว้เก็บอุปกรณ์คอมอะ น่าใช่แหละ อ๋อนี่ไงเจอละ มีอีเมล อันนี้ shop ไปดูอีเมลครับผมนี่ก็เป็นอะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ออกนะครับผม อันนี้ได้เป็นของลูกค้านะครับนี่เราชื่อทีมเหรอนี่กูชื่อทีมเหรอเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าให้ลบไวรัสนะครับผม remove ไวรัส ไปดูสเปค PC เขาหน่อย แรม2กิก750 Ti มึงใช้แรม2กิกมึงเปิดอะไรเนี่ย Google Chrome ก็แบบว่าไปหมดแล้ว เราใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ด้วยนะฮาร์ดดิสก์120กิกไป go to PC เอานี่ไง ไปเราเอาไปก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นแบบว่างานที่เรารับได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9เครื่องนะครับผมโอเค เราจะเอามา ซ่อมกันนะฮะ กูต้องเปิดเครื่องเหรอกูต้องเอาอะไรเนี่ยมึงเปิดติดปะเนี่ย กูต้องเสียบสายเองด้วยใช่ไหมเนี่ยมันไม่มีสายอะ เสียบปับ ปับ อันนี้ก็น่าเสียบตรงนี้นะฮะ สายแบบว่ามาลงตุงนาง นี่เสร็จ แล้วก็เปิดเครื่องไป เฮ้ยเปิดติดว่ะ โอเคครับเราเปิดติดนะครับ Ready Boot นะฮะ เฮ้ยเฮียตกใจหมด มา Remove ไวรัสกันนะฮะก็อะไรมีโปรแกรมลบไวรัสแล้วเหรอ ต้องดับเบิลคลิกด้วย Remove โปรแกรมแล้ว Remove ไวรัสยังไงอะ ว่าจะต้องเสียบ USB ปะ อ๋อเข้าใจละผมเห็นอันนี้อยู่ตรงนี้ นี่ไง มึนงงไปหมด นี่ไง install เนี่ยเสียบแฟลชไดรฟ์ก่อนครับพี่ เสียบแฟลชไดรฟ์ก่อนนี่ หัน นี่ลืมเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับผมก็หาตั้งนานนะฮะ นี่ไงมาละ ไวรัสนี่ไวรัสสแกน ย่าเสร็จแล้ว restart อันนี้คือเสียง restart ใช่ไหมเนี่ย นี่เราติดตั้งโปรแกรมไวรัสเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็สแกนครับ นี่คือไวรัสของเหรอเยอะจังอ่ะ ไปเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับผมย่า เสร็จละผ่านหรือเปล่า โอเคผ่านแล้วนะครับผม แย่เรียบร้อยครับผมเอาไปส่งอะไรเนี่ย Delivery Area อ๋อไปส่งที่เดิมเหรอจัดไปครับ เสร็จ อันนี้ หุย เป็นธีมแบบว่าคริสต์มาสนะฮะปิดไว้ ต้นคริสต์มาสหาย มาละ แบบว่าฮาโลวีนอันนี้ดีกว่านี่เป็นช่วงฮาโลวีนพอดีนะครับผม ก็อันนี้แล้วกัน เรียบร้อยครับผมได้เงินมา100 บาทนะครับผม นี่อันนี้คือผมอ่านไม่ออกนะผมก็ ขอโทษด้วยนะครับผม ก็เนี่ยเขาบอกว่าประมาณว่าเขากำลังจะแบบว่าประกอบคอมใหม่นะครับผมแบบว่าแต่เขามี power supply นะครับที่ไม่รองรับกับน่าจะเป็นการ์ดจอ 3080 นะครับผมก็เดี๋ยวช่างแม่งครับ โอเคครับภารกิจวันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามีออเดอร์ใหม่เอ้าเขามาเอาไปแล้วนะครับผม จบภารกิจ1วันนะครับผมอ๋อเสร็จแล้วเราก็คือเราออกจากบ้านเลยนะฮะผ่านไปแล้ววันแรกครับต่อไปวันที่2นะครับผม go to work นะครับผม มาดูอีเมลครับ ผมจะพยายามแปลให้แล้วกันนะครับผมได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าเขาต้องการเนี่ยพื้นที่สำรองไฟล์ครับผมคือเขาบอกว่าเขาต้องการแบบว่าฮาร์ดดิสก์เพิ่มสัก500 กิกอย่างเงี้ยครับจากเจมม่านะครับผม เขาต้องการเพิ่มฮาร์ดดิสก์เป็น500 กิกนะครับผมไปจัดไป let's go ของกำลังจะมาส่งนะครับผมต้องเตรียมของนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อของไว้ก่อนได้ไหมวะ เนี่ย shop ต้องการเป็น500 กิกนะครับผม50 บาทนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่85 บาท โอเคซื้อไป เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวค่าส่ง30 7K มีค่าส่งด้วย เราจะรับงานแบบรัวๆเลยนะผมวันนี้ผมงานเยอะจัด คนนี้เขาบอกว่าคือกราฟิกการ์ดของเขาเนี่ยคือแบบว่าการ์ดจอของเขาแบบพังนะครับผมก็เขาต้องการเปลี่ยนให้เป็น 970 ก็คือแบบว่าเปลี่ยนตัวเดิมหรือเปล่าเป็นตัวเดิมมั้งน่าจะเป็นตัวเดิมนะครับผมประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะครับผมเขาต้องการเปลี่ยนว่าเป็นสเปคเดิมนะครับผมแต่ว่าเราไม่มีตังค์นะครับผมเราไม่มีตังค์ซื้อนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ตังค์เราซื้อก่อนหรือเปล่าก็ไม่ให้กูมานะครับผม อันนี้ว่าเป็นข้อความคนที่เราสแกนไวรัสให้เมื่อวานนะครับผมลบไวรัสออกเขามาแบบว่าขอบคุณนะครับผมจากแกรี่นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูว่าคอมพิวเตอร์มายังนะครับตอนนี้นะฮะ ยังไม่มาอีกเหรอนี่ไง quest ที่เราไปมันเป็นวันพรุ่งนี้อ๋อ โอเค วันที่3ครับผม ลุยงานต่อโอ้โหของแบบว่าวางเต็มเลยนะฮะเอาในก่อนดีลูกค้าคนแรกนะครับผมพับ เคสแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะผมก็ ถือว่าดีนะ ฮาร์ดดิสก์อยู่ข้างล่าง นี่ไง ออกมา ออกยังไง อ๋ออยู่ฝั่งนี้ครับผมเราต้องออกฝั่งนี้ ถอดสายออกก่อนนะครับผม ว่าสายไฟเลี้ยงสาย SATA นะครับผม ดึงออกฝั่งนี้นะครับ ไปฝั่งนู้นเฉยเลยอะไรวะ ออกมาครับ ไม่ใช่อันนี้อันไหนวะเป็นของเราอะที่เราซื้อมาอยู่ไหนวะ อยู่ไหนนี่ อ๋อ นี่หรือเปล่า ที่ของมาส่งใช่หรือเปล่าวะอ๋อนี่ไง นี่คือแบบว่าของนี่เป็นของที่มาส่งนะครับผมก็โอเค ได้ของมาแล้วเอามาใส่โอเค install มับ เรียบร้อย เดี๋ยวคือกูใส่ยังเนี่ยใส่ไปแล้วมันอยู่ไหนอะผู้ชมฮะ ฮาร์ดดิสก์ผมหายครับ เอาเฮียกูขาย sell อีกเวนเอ้ย ชิบหายละเวรกรรม โอ้โหแม่งเงินติดลบ โอเคของมาส่งละโอเคมา เดินต่อ ปรับ แล้วก็เข้าไป ใส่เข้าไป น่าจะมองไม่ค่อยชัดนะครับผม โอเคปิดฝา พับขันน็อตแกะแกะแกะ ขันน็อตครับ ขอบเข้าไป ก็เป็นช่างมือใหม่นะฮะไปปิดฝาเรียบร้อย น็อตให้หมด เสร็จ เรามาลองเสียบสายกันดูว่าจะใช้ติดหรือไม่ HDMI เหมือนแบบว่าเราต้องลง Windows ก่อนนะครับผมเดี๋ยว โอเคเสียบไฟได้ละเปิดเครื่อง Install Driver เสร็จเรียบร้อย ก็โอเคเอาไปส่งได้เลยครับผม เดี๋ยวปิดเครื่อง เย้เสร็จละมานี่ ไป อันนี้เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเสร็จแล้ว มับ มาต่อไปกันเลย ภาพโอ้โหอันนี้เคสหรือฝุ่นครับเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อนี่ไงเขาว่าลบไวรัสแล้วก็ทำความสะอาดโอ้โหโอเคเราทำความสะอาดก่อนละกันนะฮะ มา ถอดออกให้หมด อย่าให้เหลือเราทำความสะอาดยังไงวะเนี่ยเอาไปจุ่มน้ำไหม อ๋อฝาหลังครับถอดฝาหลังก่อน แกะแกลกโอเค power supply ครับ ต้องถอดสายออกก่อนนะฮะ โอเค ออกมา โอเค นี่น่าจะทำความสะอาดได้แล้วมั้งทำความสะอาดอันไหนวะเฮ้ย เรามาดูของ อ๋อ นี่ไง ใช่หรือเปล่า มันเป็นสเปรย์แบบว่า สเปรย์ไว้ทำความสะอาดคอมอะ ลองดูดิ เฮ้ย เอาว่ะ ได้ อย่าบอกนะที่กูถอดออกหมดเนี่ย คือฉีดเข้าไปเลยก็ได้ คุณว่าแต่เอาอันนี้ไปจุ่มน้ำ แล้วก็ล้าง เราก็เพิ่งนึกได้เนาะว่ามันมีสเปรย์อยู่ ต้องประกอบเป็นขั้นตอนด้วยนะ ขออนุญาตประกอบกลับคืนแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค เสร็จละ เข้าไป เสียบเข้าไป ลงโปรแกรมด้วย จึ๊บ เสร็จ เปิดเครื่อง ลบไวรัสผมต้องติดตั้งโปรแกรมนี้ก่อนนะฮะ มา ลบไวรัสกันเถอะ เรียบร้อย มีไวรัส70ตัว ลบเรียบร้อย เสร็จครับ พร้อมส่งครับ เสร็จครับ เสร็จหมดแล้วครับ พร้อมส่งครับ โอเค ไป ครับ เขายังไม่มาเอาเลยนะ แบบว่ากูจะได้ตังค์เมื่อไหร่นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยว EP หน้าจะมาแบบว่าเปลี่ยนการ์ดจอนะครับผมเป็น EP หน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็น่าจะใช้เวลาไปนานแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมขอบคุณที่รับชม อย่าลืม กดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผม เอาล่ะเจอกัน